เอาละค่ะไปติดตามบรรยากาศที่สภ.เมืองอุดรธานีกันบ้างนะคะหลังจากการควบคุมตัวครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์จากกรุงเทพมหานครเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะปรากฏว่ามีผู้คนมารอรับมากมายเลยทีเดียวโดยครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์นะคะใส่เสื้อคลุมสีแดงสดสีแสดแบบนี้นะคะก็เดินทางออกจากห้องสอบสวนผ่านด้านหน้าของอาคารสภ.เมืองอุดรธานีค่ะหยุดทักทายกับผู้ที่เดินทางมาให้กำลังใจด้วยนะคะทั้งยิ้มแล้วก็โบกมือมีทนายความให้การดูแลอยู่ด้วยค่ะก็มีการอยู่กันรักษาระยะห่างเหมือนกันนะคะท่ามกลางเสียงโห่ร้องจากผู้คนที่เดินทางมาให้กำลังใจด้านหน้าสภ.นะคะโดยตัวแทนเนี่ยนำจดหมายเปิดผนึกให้กำลังใจครูใหญ่ด้วยแล้วก็เซ็นลายเซ็นนำไปมอบให้ก่อนที่จะสลายตัวเดินทางกลับกันด้วยนะคะทั้งนี้ก่อนหน้าที่กลุ่มผู้ชุมนุมอุดรธานีจะมาปักหลักที่สภ.เมืองอุดรธานีเขามากันตั้งแต่4 ทุ่มแล้วค่ะคุณเมย์แต่ว่าทางครูใหญ่อรรถพลเนี่ยเดินทางมาถึงเวลาประมาณ 1:30 นนะคะก็รอกันหลายชั่วโมงเลยมีแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมเพิ่มเติมด้วยนะคะก็เดินทางมาจากทั้งจังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะต่อรองขอให้ตำรวจเนี่ยอนุญาตประกันตัวพอคราวนี้ตำรวจยืนยันว่าจะไม่ให้ประกันตัวแต่ก็ได้ต่อรองขอให้ครูใหญ่เนี่ยออกมาพบกับกลุ่มผู้ชุมนุมหน่อยแล้วก็ไปขอประกันตัวในชั้นศาลแต่ระหว่างการสอบสวนที่ใช้เวลานานค่ะผู้ชุมนุมมารวมตัวกันได้เผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ด้านหน้าอาคารสภ.เมืองอุดรธานีนะคะดันแผงกั้นกันราวๆ10 นาทีด้วยกันจนทำให้ผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีต้องออกมาชี้แจงนะคะทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ชุมนุมเหตุการณ์ก็เลยยุติไม่ได้บานปลายเป็นความรุนแรงนะคะ
ค่ะครูใหญ่อรรถพลนี้โดนข้อหาตามมาตรา 116 นะคะเบื้องต้นเองก็ยังไม่ได้รับการประกันตัวเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันว่าจะสามารถประกันตัวได้หรือไม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ